สวัสดีครับ ฟังข่าวกีฬาวันนี้กันนะครับ เอ่อ เริ่มจากฟุตบอลกันก่อน ในการแข่งขันฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีกนะครับ จะมีการคุยกัน ในส่วนของยูเอฟ่าในวันนี้นะครับ โดยที่มีการคาดการณ์ว่าโปรตุเกสและเยอรมนีจะเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีกตั้งแต่รอบแปดทีมสุดท้ายในการแข่งขันปีนี้นะครับ ส่วน Women's Champions League นะครับ น่าจะไปจัดที่เมืองบิลเบาและซานเซบาสเตียนในประเทศสเปนนะครับ ซานเซบาสเตียนเมืองของเรอัลโซเซดัดนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของการแข่งขันนัดที่สองนะครับ ยังเจรจากันไม่ลงตัวในขณะนี้ สำหรับ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ คู่ที่ยังมีปัญหาอยู่มีทั้งหมด สี่ คู่นะครับ และก็ยูโรปาลีกตอนนี้มีอยู่ หก คู่ที่เล่นไปแล้ว หนึ่ง เกมนะครับ อีก สอง คู่ยังไม่เล่นเลยจากตั้งแต่การเลื่อนของโคโรนาไวรัสนะครับ จักรยานกันบ้างนะครับ ปีเตอร์ซาแกน ตำนานนักขับชาวสโลวาเกียนะครับ เตรียมที่จะแข่งจิโรดิอิตาเลีย แล้วก็ข้ามรายการ หนึ่ง วันหลายๆรายการไปนะครับ ปีเตอร์ซาแกนยังไม่เคยแข่งรายการนี้มาก่อนเลย ซึ่งจะแข่ง สามถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็ จะพลาดการแข่งขันหลายรายการเช่น Tour of Flanders แล้วก็ Paris-Roubaix นะครับ การแข่งขันวันเดียว คือทางซาแกนออกมาบอกว่าได้คุยกับทางการแข่งขันรายการนี้ก่อนแล้วนะครับ ดังนั้นตัดสินใจว่าจะไปแข่งรายการนี้เป็นหลัก คริกเก็ตนะครับ คริกเก็ต สองพันยี่สิบ ชิงแชมป์โลกนะครับ ที่ออสเตรเลียไม่น่าจะได้จัดในปีนี้นะครับ อันนี้จากคำพูดของประธานของ คริกเก็ตออสเตรเลีย เออร์ เรดดิงส์ นะครับ วันแข่งขันที่เตรียมเอาไว้ สิบแปด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนใน เจ็ด สนามในออสเตรเลียนะครับ แต่ว่าการที่จะนำอีก สิบห้า ประเทศมาแข่งในออสเตรเลีย หลายประเทศยังมีปัญหาในส่วนของโควิดนะครับ มันดูเป็นไปไม่ได้ ทำให้ตัดสินใจว่าน่าจะเลื่อนการแข่งขัน ไม่มีคริกเก็ตมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ คริกเก็ตทีมชาติแต่จะกลับมาอีกครั้ง แปด กรกฎาคมนี้อังกฤษเจอกับเวสต์อินดีสนะครับ กอล์ฟกันบ้าง แอล พี จี เอ ทัวร์จะกลับมาแข่งใน เดือนกรกฎาคมหลังจากไวรัสนะครับ ฤดูกาลใหม่จะเริ่มวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมในการแข่งขัน สาม วันนะครับ ที่โตลิโด รัฐโอไฮโอ การแข่งขันรายการต่อไปก็จะเป็นมาราธอน แอล พี จี เอ Classic วันที่ หก สิงหาคมนี้นะครับ คนสุดท้ายที่ชนะรายการ แอล พี จี เอ ทัวร์ก็คือ Park In Bee นะครับ ยู เอส Women's Open จะแข่งในเดือนธันวาคมนี้ ดาบิดซินบานะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะ ส่งเขาอย่างเป็นเกียรตินะครับ และหวังว่าจะส่งเขาด้วยการมีแฟนบอลมาด้วย โดยที่ เป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ออกมายืนยันว่าดาบิดซินบาจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปจนกระทั่งจบฤดูกาลในเดือนสิงหาคมนี้ นะครับ แต่ทางซินบาเองบอกว่ายังต้องการ บททดสอบใหม่ๆอยู่ ดังนั้นอาจจะไปเล่นที่ประเทศกาตาร์ในอนาคตนะครับ ก็รอดูแล้วกัน แต่ว่า ดูแล้วมันค่อนข้างยากจากเรื่องโคโรนาไวรัสนะครับ นิวคาสเซิล ในส่วนของทีมนี้นั้นนะครับ การเทคโอเวอร์ของนัก ธุรกิจ ราชวงศ์ของซาอุดิอาระเบียอาจจะซับซ้อนขึ้นนะครับ เพราะว่า World Trade Organization นะครับ หรือหรือว่าองค์การการค้าโลกกำลังติดตามอยู่ เพราะว่าในเรื่องของการเทคโอเวอร์นี้อาจจะผิดกฎหมายนะครับ ก็รอดูข่าวนี้กันอีกทีหนึ่ง เพราะว่ายังไม่ชัดเจนแค่บอกว่าเฝ้าระวังเฉยๆ เทนนิสนะครับ ยู เอส Open พร้อมจัดแล้วหลังจากผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กอนุญาตนะครับ ก็ปัญหาของ ยู เอส Open ก็คือนักเทนนิสหลายคนไม่น่าจะไปนะครับ บางคนก็แสดงความไม่แน่นอน แต่ก็ รู้กันอยู่นะครับ ทางไมค์ ดาวส์นะครับ ประธานของสมาสหพันธ์เทนนิสสหรัฐอเมริกาได้บอกว่าเราสามารถโชว์การแข่งขันเทนนิสที่สามารถไปด้วยกันได้กับนโยบาย Social Distancing นะครับ รัฐนิวยอร์กเพียงรัฐเดียวมีผู้เสียชีวิตจากโคโรนาไวรัสไปแล้วถึง สามหมื่น คนเป็นอย่างน้อย ก็ ทาง สนามนะครับ Billie Jean King National Tennis Center นะครับ กลุ่มสนามทั้งหมดนั้นก็จัดให้เป็นโรงพยาบาลชั่วคราวอยู่ในขณะนี้นะครับ นิกเคียกอสออกมาบอกว่าผู้จัดการแข่งขันนั้นมีความเห็นแก่ตัวนะครับ ที่ยังต้องจัด ยู เอส Open ต่อไป คือทุกรายการมันไม่ได้ง่ายเหมือนวิมเบิลดันนะครับ ที่ไปแอบทำประกันไว้แล้วได้เงินประกันเป็นร้อยล้านปอนด์ตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ กลับไปที่ฟุตบอลเมื่อคืนนี้นะครับ อันซูฟาตินักเตะวัย สิบเจ็ด ปียิงประตูที่ ห้า ในลาลิก้าฤดูกาลนี้ของเขานะครับ หลังจากบาร์เซโลนาชนะเลกาเนส สองประตูต่อศูนย์นะครับ เรอัลมาดริดจะเล่นกับบาเลนเซียคืนวันพฤหัสบดีตีสามต่อต่อวันศุกร์ตามเวลากรุงเทพนะครับ ก็อันซูฟาตินะครับย้ายมาสเปนตั้งแต่อายุหกขวบนะครับ เข้ามาที่อะคาเดมี่ของสโมสรบาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันสิบสอง หรือว่าตอนอายุ เก้า ขวบเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นชุดใหญ่ยิงไปแล้ว ห้า ประตูในสีเสื้อ ของบาร์เซโลนา ส่วนเมื่อวันที่เยอรมนีการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาจบแล้วนะครับ หลังจากไบเยิร์นมิวนิก บุกชนะไบเออร์เบรเมนหนึ่งประตูต่อศูนย์ประตูชัยของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นาทีสี่สิบสามนะครับ ไบเยิร์นมิวนิกได้แชมป์เยอรมนีเป็นปีที่แปดติดต่อกันนะครับก็ยูเวนตุสตอนนี้ก็ได้แปดปีติดต่อกันอาจจะเก้านะครับถ้าชนะเซเรียอาในฤดูกาลนี้ ก็เป็นแชมป์เยอรมนีสมัยที่สามสิบนะครับแชมป์บุนเดสลีกาสมัยที่ยี่สิบเก้า ไบเยิร์นมิวนิกก็เห็นว่าเปิดตัวเสื้อฤดูกาลใหม่ไปแล้วนะครับก็ลองไปดูเอา ไปที่สหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับ แทมปาเบย์บัคคาเนียสครับเปิดตัวรูปภาพของควอเตอร์แบ็กมือหนึ่งของทีมทอมเบรดี้ที่มาจาก New England Patriots นะครับก็รูปออกมาประมาณ สี่ห้า รูปนั่นแหละนะครับ เบรดี้จะเล่นเกมแรกของฤดูกาลที่นิวออร์ลีนส์สิบสาม กันยายนตามเวลาเที่ยงสิบสี่ เวลาบ้านเรานะครับ และก็จะเล่นในบ้านเกมแรกเจอกับ Panthers ในสัปดาห์ต่อมา NASCAR นะครับ Dale Earnhardt Junior นะครับเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ เตรียมเข้าสู่หอเกียรติยศของ NASCAR แฟน NASCAR อย่าง Dale Earnhardt Junior พ่อเขาก็เสียชีวิตจาก NASCAR นะครับ
เดล เอิร์นฮาร์ด จูเนียร์อย่างที่เข้าใจกันนะครับเป็นหนึ่งในนักขับ NASCAR ที่แฟนคลับมากที่สุด ใน วงการเป็นขวัญใจแฟนๆนะครับแล้วก็คือแฟนคลับเขามาตั้งแต่รุ่นพ่อเขาแหละเดล เอิร์นฮาร์ด ซีเนียร์ผู้จากไปแล้วนะครับ ก็เขาได้คะแนนโหวตจาก คณะกรรมการ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคณะกรรมการหอเกียรติยศทำให้เตรียมที่จะเข้าหอเกียรติยศต่อไปนะครับ ที่ออสเตรเลียนะครับที่รัฐควีนส์แลนด์มีเมืองอย่างบริสเบนและก็โกลด์โคสต์อยู่นะครับเตรียมพร้อมที่จะ นำอนุญาตให้ผู้ชมเข้าชมการแข่งขันออสเตรเลียฟุตบอลในสุดสัปดาห์ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น step ใหม่ของ การกลับเข้าสู่ปกตินะครับในกีฬาของประเทศออสเตรเลีย ที่อเดเลดก็มีเหมือนกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเกมระหว่างพอร์ตอเดเลดกับอเดเลดโอเคมาดู ฟุตบอลกันนะครับ เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับแอสตันวิลล่าเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็คือ อ่าตัดประเด็นเรื่องความฟิตทิ้งไปก่อนเอาแค่ตัวนักเตะ รวมๆก่อนนะครับก็คิดว่าเกมนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดน่าจะชนะไม่ยากนะครับลูกหนึ่งสองลูก แล้วก็ตีสองสิบห้าซิตี้กับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้ก็มองว่า ซิตี้น่าจะเบียดลูกหนึ่งนะครับ ไอชักแฟรงก์เฟิร์ตกับชาวเก้ตอนห้าทุ่มครึ่งนะครับบุนเดสลีกาคู่นี้ก็มองว่าแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะชนะไปได้ไม่ยากนะครับอาจจะมองเม็ดสองได้ด้วย ตีหนึ่งครึ่งมีอัลสบวกกับฮอฟเฟนไฮม์นะครับคู่นี้ก็ออกได้สามหน้าเลยครับแต่ถ้าทฤษฎีทีมเยือนน่าจะเป็นฮอฟเฟนไฮม์นะครับ ไม่ชนะลูกหนึ่งก็เสมอนะครับ เลเวอร์คูเซนกับโคโลนก็ยังเชื่อใจเจ้าบ้านนะครับ เม็ดหนึ่งต้องมา ชนะลูกหนึ่งต้องมาต้องพูดอย่างนี้แล้วก็ดอร์ทมุนด์กับไมน์ครับดอร์ทมุนด์ก็หมดลุ้นแชมป์ไปแล้วนะครับเมื่อ คืนนี้ก็แต่คิดว่า น่ามันมองยากเรื่องการจัดตัวเพราะว่า โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้แล้วนะครับพูดยากแต่ก็ถ้าจัดตัวแบบคิดว่าถ้าจัดตัวแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังชนะอยู่ดีลูกหนึ่งนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็น ไลป์ซิกกับดุสเซนดอร์ฟนะครับ คู่นี้ก็ยัง มองว่าไลป์ซิกน่าจะเบียดลูกหนึ่งนะครับเพราะดุสเซนดอร์ฟ ตอนนี้ก็ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ คู่อื่นๆมี มีโปรตุเกสสั้นๆนะครับปากอสเวล่ากับเบเดเนนส์ตีหนึ่งนะครับโยอาฟกับเบนฟิก้า ตอนตีสามสิบห้าทีมเบนฟิก้าผลงานไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าเปิดอัตราออกมานี่ก็ยังได้เปรียบอยู่ ไปที่ลาลิก้ากันบ้างนะครับเอบากับแอตบิลเบาตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับคู่นี้ก็ ยังเชื่อใจบิลเบานะครับน่าจะชนะได้อาจจะเบียดเบียดลูกหนึ่งสองลูกนะครับบายาดิกับเซลตาบีโกเวลาเดียวกันคู่นี้ออกสามหน้าเลยนะครับงั้น ก็ถ้าให้เลือก ก็มันคิดว่าเสมอแต่มีสกอร์นะครับ ตีสามโอซาซูน่ากับแอตมาดริดคู่นี้มองว่าแอตมาดริดน่าจะชนะไม่ยาก แต่ จะเม็ดสองไหมก็มองได้มองได้ถึงเม็ดสองนะครับแล้วก็ฟุตบอลโคปาอิตาเลียรอบชิงชนะเลิศนะครับตีสองนาโปลีกับยูเวนตุสยูเวนตุสได้เปรียบมากๆนะครับใน เกมนี้แต่ว่าแฟนๆก็คงอยากเห็นแชมป์หน้าเป็นทีมอื่นบ้างก็ไม่ใช่ทีมหน้าใหม่กันแล้วนะนาโปลีนะครับแต่คิดว่ายูเวนตุสน่าจะเบียดลูกหนึ่งนะครับแต่ถ้ายื้อได้ถึงต่อเวลาก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับหรือนาโปลีชนะเลยก็ยิ่งดีเนาะแต่คิดว่ายูเวนตุสได้เปรียบอยู่เดนมาร์กมีสั้นๆนะครับ เอ จี เอฟ กับนอร์เจรันตอนห้าทุ่มโคเปนเฮเกนกับอัลบอร์กตอนตีหนึ่งนะครับหมด รายการของเราเพียงเท่านี้สวัสดีครับ